เออทุกคน sniper อะถ้าจะให้ OP จริงๆ คูณ4 OP ที่สุด คูณ4 แม่งมีระยะ
เอ็นอันนั้นอ่ะนะ
คูณ4มันมีเลขมันมี mil dot บอกอะ
เห็นอยู่
เออแต่มันมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยหลังจาก
แบบ ใช่ผมไม่เป็นงานกับอันนั้น
คือถ้าเกิดว่าอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ที่พี่อะแล้วเล็งขึ้นไป3 ขีดอะคือหัวพอดีเลยเว้ย
เอากระสุนหน่อย
เล็งตรงไหนคือหัวเลยเว้ย
อ๋อนั่นไงกระสุน
sniper ดีจังเลยอะชอบ sniper จังเลย
ฮออยู่ไหนวะ
พออยู่นั่นไง
ผมมีแต่หอ transport แล้วอะ
เจอละแต่ไกลเกินไกลเกินระยะ
โดน sniper ยิง
What the fuck ใครโดนยิลลี่ไม่กูกำลังไป
พี่แรกกับ sniper พี่แรกกับ sniper
ชิบหายละ นอกเหนือจากไอดิวมีมากกว่านั้น
นอกจากชื่อฉัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีสิ่งไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พี่เสก
พี่ลม พี่ลมพี่ลมช่วยหน่อย
อุ้ย sniper
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ลม
บนหอคอย sniper บนหอคอย
พี่ลมพี่ลมช่วยหน่อย
ยี่ห้อ
อยู่หอ
หอไหนวะ
ไอหอที่พี่ลูดไปก่อนนะเนี่ยข้างๆอ่ะ
ตายหมดเลย
พี่ไม่ได้รูด
ไม่ใช่นั่นพี่เจมส์
เหรอ ผมมีแต่ Stinger ทำอะไรไม่ได้
โดนหนึ่ง
เรียบร้อยผมยิงแล้ว
โดนอ๋อโดนแล้วตายเว้ย
มาเดี๋ยวกูจะไปยิง
จะโดนชุบมันกำลังจะโดนชุบ
ตายแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่หลังเสาหลังเสาหลังเสา พี่เจ็บโคตรใจเย็นเลย
เรียบร้อยตายละ ตาย
โคตร
โคตร
ละตายละ
ใจเย็นเลยลูดไป
เด็ดอ่ะ โคตรเดือดอ่ะ
ทีแบ็กทีแบ็กทีแบ็ก
teabag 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 ไม่ซ้ำศพไม่ซ้ำศพ
ตั้งปืนแบบอีสปอร์ต
ตั้งปืนอีสปอร์ตสุดๆ
ตั้งปืนสอยฮอไม่ได้ตั้งปืนยิงคน
เหี้ยโดดล้มอยู่ติดพี่เจมส์
ทำไมกูไม่ไปเกิดที่สเปซเอกวะ
สเปซเอ็กโดนยึดไงเวน
SpaceX โดนยึด มาเร็วมาเร็ว SpaceX
โอ้โห
แต่ว่าเพื่อน
หายแล้วคนเยอะ
ตาย นอนตายอย่างสงบ
คลิปจาง
นอนตายให้ดินกบหน้าดีก็สู่อย่างเสียศักดิ์ศรี
จิม เฮ้ย
เฮ้ย
in combat อะหนาวอย่าหาตีน
ผมไม่ได้ อุ้ยได้แล้วหนึ่ง พี่เอก
พี่จะไปเกิดกับหนาวไม่ได้พี่เกิด
เอ้ยมันเอาปืนหมอยิง
เอกกับผม
มันเอาปืนหมอยิง
โอเคผมยิงมาแล้วผมยิงมาแล้ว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 ผมยิงมาแล้ว
ตายหมดเลยสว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 ย ชุบหน่อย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 
ลองพี่ลองพี่ลุกแล้วตอนที่ sniper จะยิงกู
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โอเคพี่ได้
กำลังไปไอ้เหี้ยแล้วกู
สอง
sniper มาทำไมวะเนี่ย
ต้นหนาวฟังด้วย
พี่ตาย
พี่ผายมึงอยู่ไหนอะ
ตาย
พี่เกิดใหม่ respawn
ได้
ต้นหนาว ไอ้ควาย
หยุดหาตีนกันก่อนหยุด
สัตว์มันตุยหลังกูกูไม่รู้
ตายหมดเลย
นะพี่เอกบอกหนาวอย่าหาตีนไม่ทันแล้วพี่
ตายหมดเลย
พี่ผมเอาอะไรกินมาพี่
มึงเอาอะไรมา
อันเบลเลอร์เลย
กูไป B1 เลย
มาแล้วว่ะ
อันเบลเลอร์เลย
เครื่องบิน
มันขับยังไงวะ
เอารถถังมาด้วยไม่ใช่ดีกว่า
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว พี่มันขับไงวะ
เออเสา เสาเสาเสากด X กด X กด X
พี่เอกผมเพิ่งปล่อยไปพี่
ออฟแล ดึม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 
โอ้ยโอ้โหเกือบยิงฮอ
ดึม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 
ได้ละ
พลขับโคตรบรรลัยเลย
เสีย รูสลิงไปยิงไอ้มันนอนยังไม่ตายกูไปที่แบ็กซัน
ที่คำใหม่ไอ้สัตว์ลูกสลิงไปยิงเธอ
ไอ้เหี้ยแล้วขากลับมากูรูสลิงไปชนพี่เจมส์ให้ลวงคู่เลย พี่เจมส์ไปเถอะ
อย่าบอกว่าพี่เจมส์ปิดอันนั้นนะ
คิกโซ
ไอ้เหี้ยฝนอ๋อ
ฝนแม่งโคตรเฮียเลยแม่งมาเกาะหน้าไอ้สัตว์ตาคือลูกตาแม่งแข็งมากอะดูโดนฝนเกาะหน้าขนาดนี้แม่งไม่กระพริบตาสักแอะเลย
พี่เอกทำอะไรอะพี่
นี่
พี่เอกคุณทำอะไรครับ
ไปไหม ไปไหม
เจ๊ดิวกูวิ่งไปสเปซเอ็กโดยไม่รู้ตัว
พี่เอก
ไประเบิด
ไม่ใช่พี่เอกจมดินไปแล้ว
ฮะอะไร
พี่เจมส์ผมว่าอย่าถือ SMG กระบอกนั้นเลยนะ กระบอกนั้นมันเธอท่าไป
สองคนนั้นไปไหนแล้ว
ใช่มันคือ SMG พี่ ไปไหนอะยิงไปไหนวะนะ
There's a tank.
ได้เลยพี่เจมส์ถ้าพี่จะสอยผมก็จะสอยมัน
พี่เอกผม spot ให้
ไหนวะ
พี่ไม่เห็นจริงพี่ซีเรียสป่ะเนี่ยผม spot ให้อยู่เนี่ย
จริง
สองอันอะต้องโดนอะ แม่งเบี้ยว
ไอ้เหี้ยแม่งโดดออกมาจากเครื่องบินหมดเลย what the fuck
ต้องโดนอะ
พี่เอกไปส่งผมที่ SpaceX หน่อยพี่ ผมจะไปบวกคนบางคน
ได้
สามสี่ลูกก็พุ่งไปหาลำเดียว
ไป
เล่นลำเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ไปรับสองคนนั้นด้วยไปรับสองคนนั้นด้วยไปรับสองคนนั้นด้วย
ไหนวะ
ไม่ต้องมารับกูไปเลย
หนาวเราจะไป SpaceX ด้วยกัน
มีกระสุนไหม มีกระสุนไหม
ว่าไงนะมารับเลยมารับเลยทั้งนั้นนะมารับเลย
เราจะไป SpaceX ด้วยกัน
เฮ้ยข้าศึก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 เบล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 เอา
จัดไปพี่พี่ <laughs> ผมอะ
เอ้า
มันล็อกรถไอ้นี่ไหมอะ
ไม่ไปไหนเราเลย
แต่แผ่นนี้ลื่นมากเลย
เอ้ ย
เยี่ยมเลย
แป๊บนึงยังไหนวะ
ตาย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 แล้วตายแล้ว
ว้า วพื้น
พี่หม่งโลกเหรอ
พี่เอกมารับหน่อย
ยัง แป๊บนึงชะลอก่อนชะลอ
ไปเถอะพี่เอกพี่เจมส์เอ้ยไอ้หนาวเจมส์ไปแล้ว
มาเร็ว ขึ้นดิ ขึ้นดิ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 
กูเป็นอะไรวะเนี่ย
ขึ้นแล้วไปกันเลย
เฮ้ย
let's go
เฮ้ยโคตรสมจริงโคตรสมจริงคือน้ำที่เกาะอยู่บนฮอแล้วพอฮอ take off ขึ้นปั๊บน้ำจะหลุดออก
เฮ้ยผมเป็นกล้องอะผมออกดูไม่ได้อะ how
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงเป็น spotter มึงจำเป็นต้องอยู่ในนั้น
กูกด e exit แม่งไอ้สัส
ทุกคนกระโดด
ไป Space X อะไรเงี้ย
ถังตัวถังยิงผมอ้าว
รถถังยิงพี่อ๋อไม่ใช่รถถังยิงแกนี่หว่า
ตาย ตายกลางอากาศ
ก็ว่า
เย้
ยี่
เฮ็ดเฮ็ด
ชี้อะฮอแม่งขับอย่างมันอะ
ชิบหาย
เฮ้ยฮอขับมันมากทุกคน
เหี้ยนี่วางนาฬิกไม่ได้
วิ่ง
กูไปทีแบ็กใส่ไอ้นี่
ไอ้ควายหนาว หนาวพี่กำลังไปช่วยไอ้น้อง
มันหยิบปืนอยู่มันหยิบปืนอยู่ดิมันหยิบปืนอยู่
กูยิงมันอยู่แป๊บนึง
มันอยู่ข้างล่างกูมันหยิบปืนอยู่
เอาจริงดิ
Give me teabag ไอ้เหี้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ทำอะไรน้อง
ไอ้เหี้ยมึงช้าไปสัตว์
ทำอะไรน้อง <laughs> ตายคู่เลย
เปลี่ยนไม่ไหว
มองใครไอ้เหี้ยนี่
มองก้อย
มองเว้ยเอ้ย
มองก้อยเหยียดไหม
เอ้ยทำไมมันโอ้โหโดนไปกี่นัดวะนะไม่ตายสุดจัด
เอาปืนจอห์นวิกไปยิง
โอ้ย
บอทเขาโหดเอาเรื่องอยู่
บอทก็โหใช้ได้
พี่เอกบินมันมากอะ
มันสนุกอยู่นะ บอกตรง
อามาสนุกกว่าพี่
เฮ้ยอันไอไม่ว่ะพี่ว่าไม่ว่ะ
เชิด
พี่ว่าไม่ว่ะ
เดี๋ยวมาขึ้นลิฟต์ไปเฮีย
มึงขึ้นอาม่าไปแล้วอ่ะดิขึ้นเครื่องทำเหี้ยเลย
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
ลืมอาม่าสิ้นแล้ว
ออก เลย หนึ่งหนึ่งว่ะมีคนอยู่ในนี่ว่ะ
วิ
แบบ พี่เอกผมช่วยมันจะยิงพี่
ว้าวเอา เฮ้
ขึ้นลิฟต์แล้วเดี๋ยว
หางพี่ไปเกี่ยว หางพี่ไปเกี่ยวกับหอ
เอา
หางพี่ไปเกี่ยวกับหอ
ใครกดลิฟต์กูออกไม่ได้เฮ้ยช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์
ระเบิดเลย
วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
วิ่งออกมาเลยวิ่งออกมาเลยกระโดดกระโดดวิ่งออกมา
อ๋อวิ่งมาเลยอ๋อ
วิ่งวิ่งกระโดดกระโดดอะเดี๋ยวก็ออก
ไม่ผมเดินทะลุได้เลย
พี่เอกผมยิงบอทไป10 กว่าตัวแล้วพี่
มัน42กับ47คนนะครับ
นักลาดแม็กอาเธอร์
เมื่อไหร่จะมีคนมา
What the fuck
จะโดนคน ผมยิงคนไปแค่4 คนนี่หว่า
เชียร์อัมบอย112
Cover me
เฮ้ย
Where are you
ไม่มีแล้ว มันตายแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
พี่เจมส์เราจะโป้งนะเราโป้งนะ
วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับขึ้นมาได้กลับขึ้นมาได้
ได้
Tactical
ไอ้เหี้ยกูชนกับพี่เจมส์ตลอดเลยกลับพร้อมกันทีไรเนี่ย
เด็กที่เกิด
ก็ผมกลับแล้วพี่ อย่าเพิ่งรีบนะอย่าเพิ่งรีบมานะ โป้งนะโป้งนะ
ปงนะปงนะ
เหี้ยแม่งแต่ดีมึงจะทำให้มันแบบทะลุออกไปก็ได้มันไม่น่าเกลียดหรอกไอ้เหี้ย เสือกสมจริงอีก
พี่เจมส์ก้มลงมาดูผมข้างล่าง
เดี๋ยวหนาวยืนเฉยหนาวยืนเฉยมันจะลากพี่ไปหรือพี่จะลากไป
พี่
อ้อมยิงคนไม่ได้
มันเป็น ไม่เกาะให้กูด้วย <laughs> มันไม่เกาะให้ ทำไมอ๋อนี่ไงเกาะละไอ้แต่วืดคู่เลยอ๋อ
เดี๋ยว
มันไป
พี่เจมส์ประสานงาไปพี่เดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วพี่กดมาพร้อมผมเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
What the hell Why
ยี่รีบไปไหนวะอ๋อ
เฮ้ย เพื่อความมันเพื่อความมันพี่เพื่อความมัน
You spin oh shit shit
พี่เจมส์1 2 3เร็วเร็ว
ภาษางานเล่นเฉยเลยสองคนไอ้เหี้ยลูกคู่
ไอ้สนุกสัตว์ รถไฟ
พี่เจกเอ้ยพี่เอก
เอ้ย holy shit
พี่เจกอีกแล้ว
พี่เอกพี่ดูผมสิ
ว่า
ดูผมผมจะมีดในปากขาพี่ พี่เอก
มา 1-2
พี่เอก พี่เอก ระวังพี่
อี
ระวัง
อิวเอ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 
เออมันต้องงั้นสิวะเฮ้ยขออีกดอก
หนาว
พี่ผมว่าเราไปกู้โลกดีกว่าพี่
ใครมีอะไรนะ
ผมไปกู้โลกดีกว่า
มันพี่
ดึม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 
เฮ้ยผมได้ฮอ
ดึม ดึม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 อะไรนะ
What ผมยิงโดนฮอผมยิงโดนฮอผมยิงโดนฮอ
What Wow yeah
เย่อเมริกาติดไอ้เหี้ยโฟช่วยผมด้วยติดในลิฟต์เอ้ยเมื่อกี้มันเอามีดออกมาไงอะ
กด F ค้าง
20 30 40
อ๋อกด F ค้าง
10 20 30 40
พี่เจ ผมติดอยู่ในลิฟต์
Wow yeah
เอาเหี้ยมาโผล่ชั้นแรกเลยกูวิ่งก็ได้วะ
Oh
หนาวติดลิฟต์
10 20 30 40 10
เป็นคำพูดติดลิฟต์
โอ้ shit
20 30 40
อันบอยเนื้อพี่แรกอันบอยถึง12
เฮีย เฮียภูมิใจสัตว์ยิงโดนฮอเมื่อกี้
What did you do Mr. Egg? What did you do?
พี่แรกกับเขาไง
มันน่าจะหลบไม่เป็น
เฮ้ยทำไมตานี้คนน้อยอ่ะ
62กับ63คนแล้วนะ
เอ่ม
พี่ล้มทุกคน help
พี่ผมอยู่ห่างจากพี่300กว่าเมตรเลย
โอเคตายก็ได้
Wait a minute. Who are you?
ข้างล่างใครอ่ะ
โยโร
เอาแล้วทำไมไม่มาช่วยพี่อ่ะ
ฮะผมวิ่งขึ้นมาครึ่งทางแล้วพี่
เอาตาเจมนี่หว่า
นั่นเหรอพี่เจมส์เหรอ
What
พี่ล้มอยู่ข้างบน
happened? <laughs> ผมไม่รู้
สู้กับ sniper ล้มคู่มันกับเรา เพื่อน รอเพื่อนไม่มาชุบ สุดท้าย เราตาย ไม่มีการช่วยเหลือ ไม่
คูณสี่ยิงยากไหมพี่
เย้ ไม่อยาก มันมีไอเนี้ย
มันมีไอ้นี่ไอ้ขีดผมเห็นอยู่มันมีขีด
หนาวมายืนกับพี่ มันมีขีดใช่ปะหนาวมายืนกับพี่
ใช่
อ้าว
เล็งไปที่บาโวอะ
เล็งไปที่บาโว
เล็งไปที่บาโวใช่ปะและเห็นขีดที่3ปะ นับจากขีดตรงกลางอะ1 2 3อะขีดที่3อะคือหัวเลยเว้ย
สุดเลยเหรอ
headshot เลย ใช่ไม่ขีดที่ 3ไง
ขีดสุดท้ายขีดนับจากอ๋อนับจากบนสุดมาตรงไอ้นี่
ขีด นับจากบนสุดลงมา1 2 3อันนั้นคือ headshot เลย
อ๋ออันนั้นคือ headshot เลย
ถ้าเล็ง ใช่เนี่ยระยะเนี้ย headshot เลยการันตีถ้ายิงโดนนะ
พี่เอกผมว่าพี่ลืมเปลี่ยนกระสุนไอ้กระบอกนี้ใช่ไหมไอ้ดิวดิลืมเปลี่ยนอ่ะมันเหลือไอ้กระสุนในนี่อยู่อะ
ใครเอากระสุนมาไหมครับ
สไนมึงเหลือกระสุนอยู่เนี่ยเหลือกระสุนไอ้
พี่ไม่ได้เอากระสุนมา
ตัว L อ่ะ
อ๋อยีพี่เอากระสุนมา โอเค
อี ได้เลยพี่แต่ผมไม่เห็นใครอยู่บาโวอ่ะ
ก็เพราะว่าบาโวตอนนี้เคลียร์มีเพื่อนเรา
ไม่เห็นสิ ขึ้นเราอยู่
4-5 คนอยู่ข้างบนนั้นอะ แต่ตอนนี้
เรา
F อะไม่เคลียร์
ไอ้มันแต่งเก็บเสียงกระบอกนี่ไว้เฮียมึงนี่เอง
ใคร
แต่เจม
เดี๋ยวกูบอกอะไรไว้ก่อนนะเล่นเกมนี้กูไม่เคยแต่งเก็บเสียง
เอาเหรอคุยใครวะ
พี่ใส่
อ๋อพี่เอกเหรอ
หน้าบันได
ตัดมันใจหอเฮียกูเอา sniper บ้องใหญ่มาก่อน
มันจะช่วยยิง
โอ้
แต่เจม5 คิว
What the fuck? What the fuck?
อะไรอ่ะพี่เจมส์ทำอะไรอ่ะ
แต่เจม 5 คิว
พี่เจมส์ทำอะไรลงไปอ่ะ เฮ้ยพี่เจมส์ทำอะไร
RPG ใส่ไง
เออ
เฮ้ยไอฮอลำนั้นอ่ะนะ
ใช่
อ๋อลำนั้น
5 คิวสุด จัด
What the fuck?
โคตรเอาอะ
ยิง
เอาไป
Finally
เหี้ย
คนละสองคนละ ห้าเฮีย
I can do something.
เหี้ยอะไร
ยังไม่ชินว่ะ
Finally do something.
Who hit me
โอ้ยหัว
อุ้ยหัว
ผมเอา scope ใหญ่ผมยังไม่ชิน scope เล็ก
เชี่ย
scope เล็กเอาไว้ยิง site B หัวอีกแล้ว
บาโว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 ยิงมา
บาโวยิงเหรอบาโวยิงเปลี่ยน scope เลย
โอ้ยหัวแตกโอ้ยสองหัวสองหัวเฮ้ยผมยิงหัวแตกสองหัว What the fuck ติดสองหัวเลย
มันลงน้ำไปปะ มันไม่ลงน้ำเว้ยมันบินเรียบ
ไอ้เหี้ยหออีกแล้ว
ตอนนี้อยากได้สิ่งที่เรียกว่ากระสุน
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากระสุนเยอะๆเลย
โอ้ย sniper ตึกตรงข้าม
เออ
ตึกไหนอะ
ไม่ใช่ตึกไอ้เสา
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัส
เดี๋ยวไปเกิดกับพี่เจมส์ไอพี่เอก พี่เจก
มาดิ
อ่ะ เอา
แตก
สวย
โผล่มานิดเดียวกูก็ยิงไอ้สัตว์ Rainbow Six อะมึงรู้จักไหม SICK อะ นี่ก็
มีสองตัว
รู้จัก Rainbow Six อะ F
My is big my is very big my so big is behind you แตก
สวย หมด
มี
หมด
เดี๋ยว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 ผมมาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมามันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไป teabag ก่อน
มันตายแล้วนี่
เอาเยี่ยมันไปแล้วโอ้โห
มันตายแล้ว
โอ้ไอ้เยี่ยมึงรีบเหรอไอ้สัตว์
อดเลย
ไม่นะห้อยฟรีเลยกู
อดเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมจะตั้งชื่อป้อมปืนว่าบ๊อบนะ
ปุ่มปุย
โอ้โห กดลง
Just the fucking ammo
มันอยู่อะไรตรงนี้เอาออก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 จากตรงนั้นดิ ขยับเลยตรงนั้นอะ
ติดได้ไหม
ที่ใดสัตว์
ดึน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 
เอาอีกอัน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 
เอาอีกอันเอาอีกอันเอาอีกอัน โยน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 สวย
รีบไป ใส่ฮอใส่ฮอใส่ฮอ มึงบอกกูนะบอกดังๆบอกแรงๆบอกดังๆบอกแรง
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังซุเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว
ๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
พออยู่ไหนวะ
เนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างเนี่ย
ฮอไหนมาไกลกูมึงบึ้มเนี่ย
กำลัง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  กำลังกำลัง
Using Steam
ตามไม่ทันมันบินเร็ว มึงเห็น Little Devil บินอยู่ใช่ไหม
เห็นที่สุด
กูเหมือนเด็กไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหมือนนกที่กำลังบินตามเหยี่ยวอะ ทำอะไรไม่ได้
บอกกดนะบอกกดนะ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวกูจะไปตึกใบหยก
เดี๋ยวไปดิไปดิไปดิ
ตึกประโยคไปไม่ได้มันไอ้นี่ไปมันสูงไป
สัญญาณมันถึงไหม
ไม่ถึง
อ๋อเดี๋ยวต้องลอง let's try มึงรอดูผู้ได้เลย มึงรอดูผู้ได้เลยดิวเทศกาลดอกไม้ไฟ
เดี๋ยวบูมเนี่ย
เอ้ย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 ไม่ได้ว่ะไม่ได้ต้องบินต้องบินเฮ้ยกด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 
บอกนะ บูมได้
ไอ้เว้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเกลียด หนาวกลับมาลูกกลับมา
กลับมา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 รีโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนมันรีเดี๋ยวโดนมันรี
ได้โดนไหมดิวตายหมดไหม
ได้คนหนึ่งได้คนหนึ่ง
เดี๋ยวโดนมันรีเองเดี๋ยวโดนมันรีเอง
เหี้ย เหี้ย
ไอ้ฮอมาฮอมาเอา
หอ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 หลัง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 มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
โอ้ โอ้ยเหี้ยไม่นะไม่นะผมรู้ผมตกสเปซเองผมตกสเปซเอง
เออ พี่กำลังลงไปชุบพี่กำลังลงไปชุบเอา
จะไปเดียวกูไปไหนแล้ววะยังอยู่
เย้
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะ
อ่า
เหี้ยกูโคตรจีนเลยโดนนะสัตว์ใช้ได้อีกไหมวะดิวกูใช้โดนได้อีกครั้งหนึ่ง
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกไม่มันใช้ได้เรื่อยๆมันรีได้เรื่อยๆ
มาเร็วๆขึ้นมา
specialist รีได้เรื่อยๆใช่รีได้เรื่อยๆแต่กระสุนน่ะแต
มีเรื่อยๆเลยเหรอ จัดไปจัดไปเดี๋ยวเข้าลิฟต์ก่อน ไอ้เหี้ย่โดนด้วยเหรอดิวเมื่อกี้
โดนได้คนนึง
หนาว
คนขับหรืออะไร
หนาวหนาว หนาวขึ้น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 เร็วเร็วขึ้น
ไม่รู้ได้คนนึงอ่ะ
เออผมกดลิฟต์ก่อน
สองสามครบไป
ไป
อ๋ออันที่สามตกอ่ะอันที่สามตกอ่ะ
ตกอ่ะเอออันที่สามตกเดียวอันที่สามตกเก็บ
เอาอันนี้สามตกเหรอ
เออตกเดี๋ยวมึงตาย
เก็บมาเก็บมามันเป็น
เอาไป
C5 อ่ะ มันไม่ใช่ C4 มัน C เออไม่ติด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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเอาไป เดี๋ยวเอาไป
ไม่ติดมันได้แค่2 ลูกเองเหรอ
พี่เอกออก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 ผมจะเล็ง
มันไม่ได้มันได้แค่2ลูกเองเหรอ
ไม่ได้ได้สองลูกได้สองลูกไปมึงไปสองลูกอะไร
โอเคบิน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 
ได้เลยสองลูกก็เอาคนตายได้ดิว
กูนึกว่าพี่เอกไปตามมาโดนไปด้วย
บิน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 เร็ว
ตรวจสอบเป้าหมายคันไหนหน้าโลดคันไหนหน้าโดนเอ้ยเฮีย Little Bird ลำนั้นบินต่ำๆอย่างนั้น
มึงบอกกูด้วยมึงบอกกูด้วย
เออ
คาร์บอม
มึงเห็นตรงที่กูบินไปไหมมึงเห็นไอ้เครื่องบินบินมั่วๆลำนั้นไหม
ไม่มึงต้องบอกกูมันไกลมาก
เดี๋ยว
พี่ยิงหัวแตกไปคนนึง
บอกกด ดัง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 
ได้ ไอ้เหี้ยอย่าบินต่ำสิว่ามานี่มานี่มานี่
เอาแล้ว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 
กูรอกดแล้ว
มัน missing อ่ะมัน missing อ่ะมัน missing อ่ะโอ้ยสัญญาณไกลไปไกลไปต้องกลับต้องกลับ
250
Wi-Fi กากไอ้เหี้ย
250
เน็ตกากเน็ตกากปิดเราเตอร์ไป
เน็ตกากเน็ตกากเน็ตกาก เฮ้ยดิวไม่ต้องละกูเจอ target ละมันอยู่ข้างล่างเราเนี่ยมันขับรถอยู่
บอกขอแค่บอก
เดี๋ยว มันระเบิดรถได้ไหมวะ C5 อ่ะ
ได้
C5ระเบิดรถได้2ลูกระเบิดรถถังปะ3ลูกวะ
โอเคพี่
เราถัง
2 หรือ3 ลูก
โดดมาแล้วสองโดดมาแล้วสอง
ให้ไวให้ไวเร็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 วให้ไวให้ไว
กดเลยกดเลยกดเลย
บูมฮิตเฉยฮิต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 เฉย
เอ้ยทำไมไอ้นี่กูไม่ไอ้นี่กูไม่ระเบิดอ่ะ
ผ่านได้ซอย ไอ้ที่มันเป็นของกูไงมันไม่ใช่ของมึง
โอ้
โอ้โหได้แค่นั้นนะโอ้โหแค่ฮิตเฉย
โห ฮิตเฉยๆไม่เป็นไรดิวมันยังไม่พัง
ไอสัตว์ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้โคนลูกเดียว
เชี่ย
อ้าวชิบหาย
นี่แหละถ้าเกิดว่าเกมออกนี่ใช้
ไม่เป็นไร
sniper ก็บอกดีนี่เละ
เชี่ยเมื่อกี้หอมันอย่างมันนะ ฟุกชิบหาย
ไอ้สัตว์ <laughs> คนคืออยู่บนหอก็คงยังงงแดกไอ้สัตว์เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
อยู่ๆก็ตาย
บุ๊บ มี โดนขีปนาวุธไอ้สัตว์ โดนโทโมฮอคไอ้เหี้ย
ล็อกเป้าล็อกเป้าด้วยเฮีย
ยิงมาจากเรือบรรทุกเครื่องบิน
ยิ่งกว่าสติงเกอร์อีก
ไม่ได้ยิงมาจากเรือรบที่คิวที่ขาดไอ้เหี้ยยิงมาจากเรือบรรทุกเครื่องบินไอ้สัตว์
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาปาเช่อาปาเช่ยิง เฮ้ยดิว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดิวดิวดิว เดี๋ยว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 กูจัดการเองเดี๋ยวกูจัดการเอง
โยโร่โยโร่โยโร่ โยโร่ลูกเอามาแล้ว กูเหลือหนึ่งอันนะเหลือหนึ่ง
เร็ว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 
โยนสิลูกโยน ทำไมไม่โยนนะ
เร็ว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 
ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ แม่งพังแม่งเฮียอะไรอย่างช่างมัน
Stim พร้อม stim พร้อม
สด
stim พร้อม
สดสด ต้องสด
ตดยังไงวะฮือ
ผมต้องลงไปเอาเหรอวะเดี๋ยวผมมา
เอาอะไรวะแกบินไปไหนอะ
ไปเอา คือผมต้องไปน่าจะได้ไปเอาโดรนตัวเองอะ
ไม่ต้องแกต้องรอรีก่อนมันต้องรอรี
มันรีแล้วแต่ว่า โอเคกลับได้อยู่ทั้งนั้น กลับได้กลับได้
ผมต้องการ C4 เพิ่ม
พี่มีกระสุนพี่มีกระสุน
ไม่ทันแล้วพี่
เออแตกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Using Stim
เกิดใหม่ละ
อันนี้ผมไม่ได้กดนี่นะเนี่ยมันตายเลย
เฮียอาปาเช่สัตว์อาปาเช่อาปาเช่เดี๋ยวมึงรอก่อน
C4 มหาบาลัยไอ้สัส
เดี๋ยวกูยังไม่ใช้นี่นะกูยังไม่ใช้นี่นะ
เอาเดี๋ยวดิ
ยังไม่ใช้โดรนนะกูจะสอย
Call me Revolver Dog Ocelot.
ไอ้เฮียโดนมันยิ่งกว่าไอ้สติงเกอร์อีก
เอาลูกมาแล้ว
อันนี้แอมโม
ได้เลยขอ
เอามาแล้ว
Ammo
แอบก่อนขอแอบก่อนเฮ้ยเนี่ยบินใกล้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบินใกล้ๆเลย
Ammo here.
ไปเลย
เอาไอ้เหี้ยมึงจะหลบทำไมเนี่ย
โทษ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 
หนึ่ง สอง ไอ้เหี้ยสามไม่ได้ไปสองอันนี้แหละ
บินใกล้ๆอย่างนี้กูชอบ
สั่ง ดัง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 ขอดังดัง
ได้ได้ได้
กระแทกเลยกระแทกไม้เลยกระแทกไม้เลย
เฮ้ยกูเห็นเป้าหมายแล้วกูเห็นเป้าหมายแล้ว
ไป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 
มันเล่นความเร็วไม่ได้สัตว์เครื่องกากไอ้
กด shift กด shift กด shift
ชิปไงกดชิปบูท
กด shift boost นะ
ชิปบูทชิปบูท
shift boost ได้ปะ
ทำไมไม่บูทวะ เฮ้ยดิว
มันจะ
position เดิมเลยเมื่อกี้
ว่าไงว่างั้นว่าไงว่างั้นเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวรอมันกำลังไอ้นี้ เชียร์ Wi-Fi กากอีก
พี่เอกผมโคตรพร้อมเลยพี่
เชียร์ Wi-Fi กาก
250แล้วเอา250
ไม่อยากไปไกลมากกว่านี้มัน Wi-Fi กากเกินอ่ะ ไอ้เหี้ยไอ้พวกนั้นมันยิงโดนกูอยู่ดิว
เฮีย
ไอพวกไหนวะ
มันรู้เรามีโทโมฮอคมันรู้
มึง
กูพร้อมกดมากเลยนะ
อย่าเพิ่งใจเย็น
หนาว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 นั่นไงนั่นไงนั่นไงหอมันกำลังบาดเจ็บ
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ยมันบินแล้วไปบินแล้วไป เดี๋ยวมึงต้องรอด
เหรอวะ
ต้องรอด
ไม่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 
มึงต้องรอดมึงต้องรอดเฮ้ยมันใกล้พังแล้วไอ้เหี้ย
มันใกล้พัง
ไอ้สัตว์ SpaceX ไอ้เหี้ย SpaceX ระเบิดใส่กู
ไอ้สัตว์เกือบตาย
น้องมีโดรน พี่มี C4 น้องมีโดรนมาแล้ว
เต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 
ไม่โดนอันหนึ่ง
เตเต
ไม่โดนสองอัน
เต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 
ตามไม่ได้ว่ะแต่เราลองให้มันสามนี่ลองให้มันสามเฮ้ยสามได้สามได้
ไปเลยมึงเพิ่ม damage
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตึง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 
เฮ้ย ไอ้ลำนั้นอ่ะไอ้เหี้ยไกลไปสัตว์เอ้ย มาเช็คหอคอย
ใครนั่งเล่นอยู่บนหอคอยนี่มึงแหกแน่
เออมึงแหกไอ้เหี้ยพวกกูไม่เฮ้ย ซูมได้ไหมวะ ซูมได้นิดเดียวเองอะ
โอ้โห
ไอ้คน
คนเยอะสัตว์เลยข้างล่างอ่ะ
สองคนว่ะ
กระแทกไม้กระแทกไม้เลยถ้าบอกให้ระเบิดอ่ะ
ได้
เอื้อแตก
ไอ้เหี้ยมึงแล้วมึงระเบิดมึงใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
พี่ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
พี่อยู่โอเคกูมาแล้วหนาวกูมาแล้ว
เดี๋ยว AI สองตัว ไม่อยากได้ AI อ่ะ เฮ้ยดิว
ยูซิสติม
แป๊บนึงไอ้เหี้ยระเบิด บนหัวกระบาล เฮ้ยโอ้โหบินอย่างเร็วอ่ะไอ้เหี้ยกลับมานี่ก่อน <laughs> กลับมาก่อน กลับมา กลับมา
แตกพี่เจมแตกพี่เอาพี่เจมเลยผมกำระเบิดอยู่
ฮิตหนึ่งฮิตหนึ่งฮิต
เฮ้ยสองลำอยู่นี่ไม่บอกเหรอ
หนาวกลับมาลูก
เดี๋ยวกลัวลำนั้น มันเล็งเราอยู่มันเล็งเราอยู่
Mister X I need ammo
เอ้ยปล่อยดิวคุ้มกันทุกคน
ขอแค่บอก
อย่า บินหนีกูได้โปรด น่ากลัวกับ Stinger ก็กูนี่แหละ เชี่ยมันไม่เห็นบนหัวแล้วว่ามันไปไหนอะ
พี่ต้องคอยรักษาให้ทุกคน
ไปมีคนโดดร่มมีคนโดดร่มมีคน war zone
โอ๊ย
มันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
แค่บอกมึงบอกว่าให้กูระเบิดตอนไหนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอีกนิดนึงใกล้แล้ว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 พี่ยายใกล้แล้วคุ้มกันตัวเอง
พี่ตาย พี่ตาย
โอ้พี่นายพี่แตก
มันโดดลงมา
ไอ้เหี้ยหอมึง ผมแตก
มันโดดลงมามันโดดลงมา
โอเคผมยิงมาแล้ว
ยิงได้แล้วยิงได้แล้วเฮ้ยชุบ
เอ้ยชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนคุมก่อน ช่วยพี่เอกก่อนช่วยพี่เอกก่อน
หนาวแต่กูกำระเบิดอยู่กูกำระเบิดอยู่
ช่วย ชุบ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 
กูก่อนกูกำระเบิดอยู่
นิดเดียวอีกนิดเดียวชุบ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 ใครก็ได้ชุบเลยชุบเลยเอาเฮียอะไรเอาไปปืนเอาไปหมดเลย ผมมีไอ้เหี้ยโดนแตกไอ้สัตว์
ปืนใครวะเนี่ย
ยังโดนยังไม่แตก
พี่ไม่รู้
เฮ้ยชิบหายล่วง เดี๋ยวกูต้องรอ recharge แตกจริง
โดนอยู่ข้างบนอ่ะโดนอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่กูต้องรอ recharge แล้วกูตายแล้ว มันได้ต่อไหมวะ
เฮ้ยหนาวได้หนาวกูได้ กูทำลายฮอได้กูได้ฮอ
เห็นไอ้สัตว์
กูได้ฮอทั้งลำเลย
เชี่ยคนน่ะ
เรียบร้อย
ได้หมดเลยแหละได้ฮอก็ได้คนหมดแหละ
เหี้ยกูได้คนหมดเลย
ไอ้เหี้ย Little Devil ยังบินอยู่เลยดิว
นั่นแหละลำบนนั้นแหละมันไปใกล้พอดีกูเลยกดแม่งเลยไอ้เหี้ยตุ้มมันแตกทั้งลำเลย